เพราะมากทำไมทำหน้าฟินขนาดนั้นคะ เอาละค่ะวันนี้มานะคะหลายๆท่านแบบยืนเห็นพี่ตุ๊กตายืนอยู่นี้อยากจะมายืนตรงนี้ด้วยไหมคะอยากเนาะโอ้โหรู้สึกแบบว่าฟินมากมาถึงแล้วรู้สึกเหมือนแบบว่าได้น้องออกัสเนี่ยมาเติมพลังให้พี่เลย
โอ้เขินเลย
เข้ากับบูธเลยจริงๆเอาจริงๆแบบว่ารู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันทีไม่ต้องพึ่งคาเฟอีน
ครับ อ่า
เอาละค่ะช่วงนี้ก็บอกไปแล้วว่างานเริ่มซาลงแล้วเนาะมีเวลาพักผ่อนขึ้นมาแล้วค่ะปกติแล้วเนี่ยถ้าหากว่างานเยอะงานน้อยยังไงมีวิธีดูแลสุขภาพตัวเองเป็นประจำยังไงบ้างคะ
ใช่ ใช่ จริงๆก็ basic เลยครับเหมือนที่ทุกคนรู้ก็คือแบบ รับประทานอาหารที่ดีครับแล้วก็พักผ่อนเนาะใช่ครับแล้วก็ดูแลตัวเองทั่วไปครับใช่ออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะออกกำลังกายนู่นนั่นนี่ออกกำลังกายหนักไหมคะออกัส
ใช่ใช่ ก็ ค่อนข้างหนักนะครับพอสมควรครับใช่
ค่ะ ชอบเล่นกีฬาอะไร
จริงๆผมเป็นนักเทนนิสมาก่อนก็เลยชอบเล่นเทนนิสใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็นสร้างกล้ามเนี่ยก็จะเป็น
อืม ว้าว
bodyweight อะไรเงี้ย
อ๋อก็ปกติก็ประมาณสักกี่วันต่อสัปดาห์คะออกกำลังกาย
ใช่ครับ ก็จริงๆก็อยากให้ได้มากที่สุดแต่ว่าก็ต้องมีวันพักด้วย
ค่ะ อืม
เพราะว่าออกกำลังกายทุกวันเนี่ยคงไม่เป็นผลดีแน่นอนเพราะว่าร่างกายกล้ามเนื้อไม่ได้พักผ่อนไม่ได้พักฟื้นเลยซึ่งเห็นบอกว่าทาง Energy เนี่ยถ้าอยากมาชาร์จพลังเนี่ยซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ตอบโจทย์มากๆเพราะว่า ครบจบที่เดียวเลยใช่ไหมครับมันเป็นไงบ้างครับ
ถูกต้องค่ะก็มีทุกอย่างเลยตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยนะคะสมมุติว่าวันนี้เนี่ยน้องออกัสเหนื่อยมามากอยากดูแลผิวหน้าอยากจะนวดตัวมีค่ะแบบให้หน้าสมหน้าใสนะคะอยากนวดตัวปวดเมื่อยปกติ
อยู่หน้าก็มีใช่ไหมฮะ
เล่นคอมพิวเตอร์หรือว่าเล่นโทรศัพท์นานๆไหมคะ
โอ้โหประจำ
มีอาการออฟฟิศซินโดรมหรือเปล่า
ใช่ครับ จริงๆก็มีนะครับมีไปถึงไอ้นี่เลยหมอนรองกระดูกเลย
ว้าวเดี๋ยวต้องให้มือฉมังของเรานะเขามีประสบการณ์กว่า
หมอนรองกระดูกเพื่อน
20 ปีมีใบ certificate รองรับความสามารถ
อ๋อ มีแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะก็คือกดจุดเนี่ยเป๊ะเลยพี่ตุ๊กตาไปกดมาแล้วน้องออกัสฟินมาก <laughs> จริงๆแล้วก็แบบไม่เจ็บด้วยคือเขาแบบจับปุ๊บเขารู้เลยว่าเรามีอาการปวดเมื่อยเริ่มต้นมาจากตรงไหน ใช
อ๋อ่ โหดีมาก
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากแนะนำน้อง
คืออะไรครับ
สปาผิวขัดผิวผู้ชายก็ใช้ได้
ตัวใช่ไหมตัวด้วย
ทั้งตัวทั้งหน้ามีหมดเลยนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของแพทย์แผนจีนก็มีนะคะตรวจแมสจับชีพจรนะคะอันนี้เราก็มีแพทย์ประจำด้วยนะคะ
สุดยอดครับ ครับผม
อีกอย่างหนึ่งน่าจะไม่เหมาะกับน้อง <laughs> ต่อขนตา
ขนตาเหรอครับ
ใช่เหมาะกับผู้หญิงเนาะ
ครับ
ใช่ก็คือแบบเรียกได้ว่าครบวงจรกันเลยทีเดียวแล้วเราก็มี7 สาขาทั่วกรุงเทพนะคะให้ดูแลกันด้วยนะคะวันนี้ต้องถามนิดนึงสำหรับในมุมมองของการดูแลตัวเองในการเข้าคลินิกความงามหรือสถาบันแบบนี้น้องออกัสรู้สึกยังไงบ้าง
ครับครับ การรู้สึกว่า ทุกคนสามารถเข้าได้แล้วก็เหมาะสมที่ทุกคนจะมีโอกาสที่จะได้ไปชาร์จแบตตัวเองเนาะการเข้าคลินิกกันบางทีอย่างกันเนี่ยกันก็เป็นผู้ชายที่แบบอาจจะดูแลตัวเองไม่ได้เก่งอะไรเงี้ยซึ่ง
ค่ะ
ทาง Energy เนี่ยก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญดูแลอย่างถูกต้องซึ่งก็รู้สึกว่าตอบโจทย์มากๆแล้วก็ไม่ได้ตอบโจทย์แค่ผู้หญิงครับผู้ชายก็สามารถเข้าไปดูแลตัวเองได้เหมือนกันเพราะกันก็เป็นคนหนึ่งที่
ค่ะ
ทำงานเยอะแล้วก็ดูแลตัวเองไม่เก่งเนี่ยก็ผมก็แนะนำครับก็สามารถมาที่นี่ได้เพราะครบจบที่เดียวเลยไม่ต้องไปที่อื่นอีกเลย
ใช่ ถูกต้อง มี7 สาขาด้วยนะคะ
ใช่ มีครอบแก้วด้วยผมไม่เคยทำนะ
จริงเหรองานผู้บริหารของเรามีครอบแก้วมีค่ะถ้าอยากทดลองนะถามผู้บริหารได้เลยวันนี้จัดให้แบบเต็มสูบรับรองว่ากลับไปนี่ที่บอกว่าเมื่อยตรงไหนนะปวดตรงไหนนะหมอนรองกระดูกใช่ไหมคะเดี๋ยวพบได้เลยนะคะกับทางแพทย์ของเรา
ใช่เห็นใช่ไหม บอก ใช่ใช่ แล้ววันนี้ออกัสมานะก็ต้องแสดงว่าต้องมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยก็สามารถลงมาข้างล่างได้นะครับที่
แน่นอน
Energy ครับผม
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยปกติในรอบกิจกรรมที่พี่ตุ๊กตาแจกของรางวัลค่ะน้องออกัสก็จะมีให้ผู้โชคดีเนี่ยมาทดลองนะคะดูแลกันในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมในการเมื่อยนะปวดเมื่อยคอบ่าไหล่ก็มานวดกันฟรี10 นาทีเห็นผลแล้วก็รู้เรื่องนะคะหรือใครที่สนใจในเรื่องของสปาระเบิดขี้ไคลคือเราใช้ผลิตภัณฑ์ชั้นนำในสปาชั้นนำของเราเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเกรดพรีเมียมให้มาทดลองกันด้วยแล้วแบบจะรู้สึกฟินจริงๆนะคะถัดมาเลยกับอีกหนึ่งโปรแกรมนั่นก็คือพาราฟินมือสปาพาราฟินมือ
ครับ ครับผม ครับ
ยังไม่เคยลองใช่ไหม
ไม่เคยครับ
เดี๋ยวต้องให้ลองก็คือใครที่มีปัญหาเดี๋ยวนี้คือเล่นโทรศัพท์เยอะจะเกิดปัญหานิ้วล็อกเหน็บชาหรือผู้หญิงเนี่ยสมัยนี้ชอบทำเล็บเจล
อ่า ครับ
นะคะก็จะ คือเป็นเรื่องธรรมดาที่หน้าเล็บจะต้องแบบบอบบางลงไปบ้าง
อืม
เราก็จะใช้ตัวนี้บำรุงให้เล็บแข็งแรงได้ด้วยวันนี้ฟรีนะคะ
โอ้โห
ทั้งงานเลย
จรดปลายเท้าจริงๆครบมากครับ
จริงๆฟรีแบบพบแล้วแบบเรามองเห็นในจุดเล็กจุดน้อยที่บางคนเนี่ยมองข้าม
อืม
เราไม่มองข้ามค่ะทุกความงามแล้วก็สุขภาพที่ดีมาที่นี่ที่เดียวจบนะคะเอาล่ะวันนี้นะคะฝากโปรโมชั่นไว้นิดหนึ่งเรามีโปรโมชั่นที่บอกว่า ถ้าหากถามน้องออกัส
ครับ
ให้น้องออกัสเลือกเมนูในสปาหรือว่าดูแลหน้าแล้วเรามีเมนูมาให้เลือก4อย่างเลือกใน2อย่างจ่ายเพียงแค่999 บาทน้องออกัสชอบ
ชอบสิครับ
ถูกเนาะ
ใช่
999 บาททุกคนสามารถเลือกได้เลยนะว่าอยากจะดูแลในส่วนของสปาคือขัดตัวนู่นนั่นนี่นะคะหรือจะดูแลแบบทรีทเมนต์ผิวหน้าเลือก
ครับ